ก็ทำเลยมึงอยากทำอะไรมึงทำเลยถูกต้องไหมถ้าสมมติว่าอะมึงอยากเป็นแม่ค้าอยากเป็นพ่อค้า ถามว่าได้ลองอย่างลองทำเลยทำได้ไม่ได้ลองทำไปให้มันเป็นประสบการณ์เพราะว่าคนเราอะทำครั้งแรกมันจะประสบความสำเร็จเลยไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเธอเดินมาหาฉันแล้วเธอบอกเธออยากทำเธอก็ทำเลยเนี่ยทำอยากทำอะไรหาทำเลย
บางอย่างมันสอนได้ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ต้องไปเผชิญเอง ส่วนใหญ่ต้องไปเอาตัวไปกระแทกเองนะครับถึงจะรู้
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้จากตัวคุณพ่อผมเนี่ยก็คือว่า ต้องกล้าที่จะทำ
มันดูไม่มีอนาคตเลยนะ แต่ว่าในแง่ธุรกิจเนี่ยมันไม่มีอนาคต แต่ในแง่ของจิตใจเนี่ยมัน fulfill ชีวิตอะ
ผมทำอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยหยุดเลยนะครับ ผมเป็นคนที่ทำงานตลอดไม่เคยหยุด
ผมเนี่ยมองว่าชีวิตผมเนี่ยเปลี่ยนโดยการพูดคุยกับคนครับ
บางครั้งถ้าเดินเดินไปแล้วสะดุด อาจจะต้องหันกลับมาว่าวิธีที่ทำเนี่ยดีที่สุดหรือเปล่า
ในยุคนี้ขยันอย่างเดียวรวยไม่ได้ ต้องฉลาดด้วย